สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้องๆที่อยู่ตามอพาร์ตเมนต์นะครับ เป็นเด็กนักเรียนก็ตามนะครับ ที่เราอยู่อย่างเงี้ย อยู่ห้องเล็ก ๆ อย่างนี้ครับผมอยู่ห้องเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ แล้วเรามีคอมพิวเตอร์นะครับ เราอยากจะเล่นอินเทอร์เน็ต แต่ว่าปรากฏว่าตึกไม่ให้เราต่อในส่วนของเน็ตสายหรือว่า fiber optic เราจะทำอย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับ 1 คือเราซื้อในส่วนของซิมนะครับผมเพื่อนๆในส่วนของซิมนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก่อน ในส่วนของซิมแบบนี้นะครับจะเป็นในส่วนของซิมอินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะเพื่อนๆนี่คือเราไม่ต้องเติมเงินนะครับทุกๆเดือนนะครับจ่ายครั้งเดียว 1 ปี เราจ่ายครั้งเดียวแล้วก็ใช้ยาวๆนะครับทั้งเน็ตทั้งโทรแล้วก็วันใช้งาน ในส่วนของ True นะครับมี 2 ความเร็วนะ ความเร็ว 6 เมกครับ 15 เมกครับผมครับผมตัวนี้ไม่ลดสปีดนะของ True ในส่วนของตัว dtac ครับผมซิมสุดท้ายนะครับ dtac มีความเร็วอยู่ที่ 8 เมกครับผมพิเศษคือซิม 8 เมกตัวนี้ โทรได้ทุกเครือข่ายไม่อั้นจำนวนครั้งครั้งละ 15 นาที เป็นเวลา 1 ปีนะ คุ้มๆเลย ใครที่เป็นในส่วนของแอปส่งของต่างๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ความเร็ว 8 เมกครับผมจ่ายทีเดียว 1 ปีนั่นเอง ในส่วนของ dtac มีความเร็ว 15 เมกตัวนี้เลยที่ผมเอามา test ให้เพื่อนๆในไลน์นะครับ ตัวนี้ไม่ลดสปีดไม่อั้นจำนวนกิกเหมือนกันนั่นเองครับผมตัวนี้ผมเอามาใช้ในส่วนของ Router เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะซิมตัวนี้ผมซื้อมาด้วยนะครับ ในส่วนของไลฟ์ผมใช้ 6 เมกนะไลฟ์ขายของแค่ 6 เมกก็พอแล้ว ในส่วนของซิม dtac ความเร็ว 15 ลองดูครับผมเนี่ยเพื่อนๆผมซื้อ Router มาด้วยครับ Router ตัวนี้เลย Router 4G นะครับผมอยู่ในหอเนี่ยติดเน็ตสายไม่ได้เพื่อนๆดูสิ ผมใส่ Router นะ เอาซิมมาใส่นะเพื่อนๆคอยดูความเร็วนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูในส่วนของความเร็วตรงนี้เลย ความเร็วนะครับของ dtac นะครับ ผมใส่ dtac ความเร็วนะครับ เราลองดูหน้าหลังนี่เพื่อนๆลองดูลองดูนี่ไง ลองดูเพื่อนๆลองดูครับ ความเร็ว วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ 15 กว่าครับ 15 เมกกว่า test ประมาณบ่ายโมงครับบ่ายโมงกว่าครับผมเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู ผมใช้ซิมตัวนี้นะซิมตัวนี้เลย ซิมคงกระพัน15 เมกครับผม 15 เมกจ่ายทีเดียวใช้ยาว1ปีไม่อั้น แล้วก็ในส่วนของ ไม่จำกัดไม่ลดสปีดครับผมตัวอินเทอร์เน็ต 1 ปีนะครับผม 365 วันเลย คุ้มมากๆ และในส่วนของมือถือนะครับ ผมใช้ ไลฟ์นะครับไลฟ์ใน TikTok คือความเร็ว 6 เมกนะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับ ไปกดตรงตะกร้าสินค้าครับผม กดตะกร้าสินค้ามุมนี้นะ กดมุมนี้เลยอย่าลืมนะครับฝากกันด้วยนะครับ มีเบอร์สวยให้เลือกครับ เบอร์สวยล็อตล่าสุด ร้านส่งเร็ว ย้ำอีกครั้ง มีเบอร์สวย เก็บเงินปลายทางร้านส่งเร็วครับขอบคุณครับผม